วันนี้พี่ป๊อปเอาโจทย์เรขาคณิตที่ต้องบอกว่าสำหรับพี่ป๊อปเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากสำหรับเด็กๆเลยนะครับก็ลองเอามาสอนกันลองฟังแล้วก็คิดแล้วก็ลองดูกันว่าโจทย์ข้อนี้เราจะแก้ปัญหายังไงจะบอกว่าโจทย์ข้อนี้เด็กที่จะสามารถฟังได้เนี่ยสามารถฟังได้ตั้งแต่ป ห้า ยันม หก เลยนะครับบางคนอยู่ยันมปลายก็ยังทำโจทย์เรขาคณิตไม่ได้เพราะฉะนั้นฟังด้วยนะครับข้อนี้มีมุมมองที่ดีเลยนะครับ เอ่อก่อนที่จะเริ่มทำข้อนี้พี่ป๊อปจะเท้าความนิดนึงว่าข้อนี้แน่นอนเขาพูดถึงสามเหลี่ยมเด็กๆมองโจทย์เนาะเขาพูดถึงรูปสามเหลี่ยม แล้วก็พูดถึงคำว่าพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมที่เป็นสูตรคลาสสิกที่ทุกคนจำได้จะบอกว่าทุกคนในประเทศไทยจำได้อยู่แล้วเด็กมัธยมเด็กประถมจำได้อยู่แล้วสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถูกไหมครับอ่ะพื้นที่สามเหลี่ยมโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แต่ว่ามันก็จะมีสูตรสามเหลี่ยมที่เป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาที่จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมใดๆซึ่งอันนั้นว่ากันในเรื่องของมัธยมเอาว่าวันนี้เราพูดถึงสูตรเบสิกคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับเรามาวิเคราะห์กันเกี่ยวกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงให้พวกหนูนิดนึงว่าเฮ้ยไอ้เจ้าสูตรเนี้ยมันยังไงบ้างเด็กๆดูตามพี่ป๊อปกันนะ นี่ สมมุติว่าพี่ป๊อปยึดว่าตรงนี้คือฐาน อุ๊ย sorry สมมุติว่าพี่ป๊อปยึดว่าตรงนี้คือด้านฐาน นะครับด้านฐาน ทุกคนต้องมีความรู้ครับว่าความสูงคือ ส่วนที่จากมุมยอดลากลงมาแล้วตั้งฉากกับฐาน เพราะฉะนั้นนี่คือความสูงนี่คือความสูง ไม่ว่าสามเหลี่ยมของหนูจะบิดเบี้ยวยังไง คอนเซปต์เหมือนเดิมดูนะเด็กๆดูดีๆ ต่อให้พี่ป๊อปวาดเป็นประมาณนี้ แล้วพี่ป๊อปยึดว่าข้างล่างคือด้านฐานดูนะดูนะเด็กๆดูดีๆ สมมุติว่าพี่ป๊อปยึดว่าด้านนี้เป็นด้านฐาน ความสูงของสามเหลี่ยมก็ยังคงเป็นอะไรที่ลากลงมาตั้งฉากอยู่ดีซึ่งก็คือ นี่ครับ นี่คือความสูง เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องรู้แล้วนะว่าสูงเนี่ยมันคือลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกระฐานต่อให้หนูต้องลากฐานต่อออกมามันก็ยังคงต้องตั้งฉากกระฐานนะครับโอเคอันนี้คือเกริ่นนำความรู้สำหรับที่จะทำโจทย์ข้อนี้นะครับสำหรับที่จะทำโจทย์ข้อนี้อ่ะโอเคเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันดีกว่านะครับเด็กๆเขาบอกว่าถ้ารูปสามเหลี่ยม เอ็ม คิว เอ็น มาดู เอ็ม คิว เอ็น เนี่ยนะมีพื้นที่ห้าอ่ะดูนะ เอ็ม คิว เอ็น มีพื้นที่ห้า นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือห้า นี่พี่ป๊อปวาดเอาสีอย่างนี้ นะครับแล้วก็ เอ็น คิว โอ เอ็น คิว โอ มีพื้นที่สาม อ่าตรงนี้สาม สีส้ม นะครับ แล้วก็ โอ คิว พี โอ คิว พี คือเก้า อันนี้คือเก้า ใส่สีนิดนึง อ่ะนี่คือโจทย์ให้มาแล้วโจทย์ถามว่าแล้วสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ คิว มีพื้นที่เท่าไหร่ เอ็ม เอ็น โอ คิว เอ็ม เอ็น โอ คิว ไอ้ เอ็ม เอ็น โอ พี I'm so sorry เอ็ม เอ็น โอ พี มีพื้นที่เท่าไหร่เด็กๆครับจากคำถามของเราเขาถามว่าสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี มีพื้นที่เท่าไหร่ เห็นด้วยกับพี่ป๊อปปะว่าถ้าเด็กๆหาพื้นที่ สามเหลี่ยมตัวนี้ได้ ถ้าหนูรู้พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ เอ็ม เอ็น โอ คิว ก็แค่ ห้าบวกสามบวกเก้าบวก question mark เห็นด้วยกับพี่ป๊อปไหมเด็กๆว่าถ้าหนูหาพื้นที่สามเหลี่ยมตัวนี้ได้ โอ้ย เอ็ม เอ็น โอ คิว เอ็ม เอ็น โอ พี เหรอก็ บวกกันหมดจบก็คือห้าบวกสามบวกเก้าบวก question mark นั่นคือจบ แต่คราวนี้หลายคนบอกอุ้ยพี่ป๊อปครับแล้วผมจะหายังไงไม่มีทั้งฐานไม่มีทั้งสูงมันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนผ้าเอ่อด้านขนานเปียกปูน คางหมูรูปว่าวไม่ใช่เลยมันคือสี่เหลี่ยมใดๆอ่ะแล้วผมจะหายังไงจะใช้เส้นหนึ่งส่วนสองคูณเส้นแทงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่งหรือเปล่าหรือจะใช้เรื่องสามเหลี่ยมหรืออะไรยังไงยากจัง พี่ป๊อปชวนหนูมามองตรงนี้ตั้งใจฟังสุดๆเลยนะตั้งใจฟังสุดๆนะเด็กๆตั้งใจฟังสุดๆพี่ป๊อปเชิญหนูมามองตรงนี้ก่อน สามเหลี่ยมสองรูปนี้ อ่าแป๊บหนึ่งพี่ป๊อปขอสามเหลี่ยมสองรูปนี้ดีกว่า นี่ สามเหลี่ยมเล็กๆสองรูปนี้เด็กๆดูนะดูดีๆนะ สิ่งที่มันเป็นตัวเหมือนกันสำหรับสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยคือสามเหลี่ยมเล็ก กับสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยสิ่งที่มันเหมือนกันคือ สูงเท่ากัน ถ้าพี่ป๊อปยึดด้านนี้เป็นฐานดูดีๆเลยนะเด็กๆตั้งใจฟังโคตรๆนะ ถ้าพี่ป๊อปยึดด้านนี้เป็นฐานกับด้านนี้เป็นฐาน ถ้าพี่ป๊อปยึดด้านนี้เป็นฐาน กับด้านนี้เป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมดูนะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป๊อป เอ่ออย่างนี้ดีกว่า นี่ สามเหลี่ยมสีส้ม กับสามเหลี่ยมสีชมพู นะครับกับสามเหลี่ยมสีชมพู นี่ตอนนี้เรากำลังพิจารณาสามเหลี่ยมสีส้ม กับสามเหลี่ยมสีชมพูนะครับเด็กๆถ้าพี่ป๊อปให้ด้านข้างล่างเป็นฐาน นะถ้าพี่ป๊อปให้ด้านข้างล่างเป็นฐาน ด้านข้างล่างเป็นฐานคืออันนี้ กับอันนี้ เห็นด้วยกับพี่ป๊อปไหมเด็กๆว่ามันสูงเท่ากันเพราะว่าความสูงเมื่อกี้บอกแล้วว่าลากลงมาตั้งฉากกับฐานเพราะฉะนั้นหนูดู ความสูงของรูปคืออันนี้ครับพี่ป๊อปใช้สี เส้นใหญ่ไปเลยแล้วกันสีม่วงแล้วกัน นี่คือความสูง นี่ สีม่วงคือความสูงของรูป สีส้มและเส้นสีม่วงก็คือความสูงของรูปสีชมพู ถูกไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสามเหลี่ยมสีส้มกับสามเหลี่ยมสีชมพูสูงเท่ากันถูกปะ อ่ะมา ด้วยความยากนั้นอาจจะต้องค่อยๆอุ้ยอุ้ยลืม สามเหลี่ยม สีส้มก็คือ เอ็น คิว โอ สูงเท่ากับ สามเหลี่ยมสีชมพูคือ โอ คิว พี นี่ โอ คิว พี ถูกไหมสูงเท่ากัน แต่พื้นที่อ่ะ เป็นสามเท่ากัน สามเท่ากันเพราะว่าสามไปเก้าคือสามเท่า สามเท่าถูกปะดู ดูนะดูนะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ็น คิว โอ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ของมันฐานส้มอ่ะพี่ป๊อปเขียนฐานส้ม คูณสูง นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็คูณด้วยฐานสีชมพู คูณด้วยสูง เด็กๆดูนะครับอืมพี่ป๊อปเขียนอย่างนี้ดีกว่า เอาใหม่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  ด้วยความที่พื้นที่ของสีชมพูเนี่ย เป็นสามเท่าของพื้นที่สีส้ม อ่ะเด็กๆมองพื้นที่สีชมพูเป็นสามเท่าของพื้นที่สีส้มถูกป่ะเก้าเป็นสามเท่าของสาม นะครับยากนิดนึงนะแล้วมันก็ต้องหาวิธีอธิบายให้เด็กๆรู้เรื่องพื้นที่สีชมพูเนี่ยเป็นสามเท่าของพื้นที่สีส้มเพราะฉะนั้นสีชมพูคือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยฐานชมพู คูณด้วยสูง มันเป็นสามเท่าของพื้นที่สีส้มสีส้มก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานส้ม คูณสูง ซึ่งเด็กๆครับพี่ป๊อปบอกแล้วว่าสูงมันเท่ากันคือไอ้ม่วง สูงเท่ากัน เศษหนึ่งส่วนสองก็เท่ากันเพราะฉะนั้นสองอันนี้ไม่มีผลเลยเลยถูกป่ะไม่มีผลเลยเลยพี่ป๊อปตัดทิ้งทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นมันทำให้เรารู้ว่าฐานชมพูเนี่ย มันคือสามเท่าของ ฐานส้ม หรือพูดง่ายๆว่า เส้นสีเนี้ยเป็นสามเท่าของเส้นเล็กตรงนี้ โอเคปะ โอเคปะเส้นสีชมพูเนี่ยฐานของเส้นสีชมพูเนี่ยของสามเหลี่ยมชมพูเนี่ยเป็นสามเท่าของฐานของสามเหลี่ยมสีส้ม นะนี่คือสิ่งที่เราได้จากตรงนี้มาซึ่งเรากำลังจะเอาตรงนี้แหละครับเด็กๆไปใช้ในการทำโจทย์ต่อ ไปใช้ในการทำโจทย์ต่อ นะ ต่อไป ต่อไปหลายคนเนี่ยถ้าฟังมาถึงตรงเนี้ยอาจจะเก็ตและได้คำตอบแล้วแต่ว่าพี่ป๊อปเองจำเป็นที่จะต้องอธิบายอย่างละเอียดนิดนึงอาจจะยาวนิดนึงนะ ต่อไปเรามาดูสามเหลี่ยมสีเขียว กับสามเหลี่ยมสีฟ้า นะครับ สามเหลี่ยมสีเขียวคือสามเหลี่ยมนี้ นี่คือสามเหลี่ยมสีเขียว กับสามเหลี่ยมสีฟ้า คือสามเหลี่ยมนี้ เด็กๆครับอืมการสอนหนังสือเนาะมันอาจจะต้องพูดอย่างละเอียดนิดนึงเพราะว่าพี่ป๊อปเองไม่สามารถมาแบบคือพี่ป๊อปเองเนี่ยสามารถคิดข้อนี้ในใจได้นะเพราะว่าเราเจอโจทย์มาเราก็มองๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอบเท่าไหร่พี่ป๊อปก็รู้อยู่แล้วแต่คือเด็กๆเนี่ย ไม่ได้รู้ไปกับพี่ป๊อปเพราะนั้นพี่ป๊อปก็ต้องพูดละเอียดอ่ะ เรามาดูสามเหลี่ยมสีเขียวกับสามเหลี่ยมสีฟ้าครับดูนะดูนะ นะครับอ่ะเรามาพูดถึงสามเหลี่ยมสีเขียวก่อนมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน สีเขียว คูณสูง ซึ่งเด็กๆครับพี่ป๊อปจะบอกว่าถ้าหนูมองสามเหลี่ยมเขียวกับสามเหลี่ยมสีฟ้า ถ้ายึดตัวนี้เป็นฐานกับยึดตัวนี้เป็นฐานแน่นอนความสูงคือลากลงไปตั้งฉากกับฐานความสูงของสีเขียวก็คือตัวนี้ ความสูงของสีฟ้าถ้ายึดตัวนี้เป็นฐานก็ลากลงไปตั้งฉากเพราะฉะนั้นมันสูงเท่ากันอีกแล้ว นะครับสูงเท่ากันอีกแล้ว นี่คือความสูง ซึ่งเท่ากัน นะครับซึ่งเท่ากัน นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันสูงเท่ากัน ในเมื่อมันสูงเท่ากันปุ๊บ ในเมื่อมันสูงเท่ากันดูนะ พูดยากยาก ถ้าเด็กที่ใช้เซนส์ดูในเมื่อมันสูงเท่ากันและฐานเป็นสามเท่านี่ฐานเป็นสามเท่า มันคือใช้ฐานเดียวกันฐานนี้เป็นฐานชมพูเป็นสามเท่าของส้มเพราะฉะนั้นฐานฟ้าก็ต้องเป็นสามเท่าของฐานเขียวเพราะฉะนั้นในเมื่อสูงเท่าฐานเป็นสามเท่าพื้นที่ก็ต้องเป็นสามเท่าด้วยเห็นด้วยปะ เห็นด้วยไหม สามเหลี่ยมเขียว สูงเท่ากับ สามเหลี่ยมฟ้า นะครับแต่ฐานสามเหลี่ยมฟ้าเนี่ยฐานฟ้าเนี่ยเป็นสามเท่าของฐานเขียว เพราะฉะนั้นเด็กๆพื้นที่ก็ต้องเป็นสามเท่าด้วยไหม พื้นที่ก็ต้องเป็นสามเท่าด้วยเพราะฉะนั้นพื้นที่สีฟ้าดูนะหนึ่งส่วนสองคูณฐานฟ้า แล้วก็คูณสูง ก็จะเท่ากับสามคูณ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเขียวตายละไม่พอ อืมนิดนึงแล้วกันนะ อืมต้องอธิบายละเอียดนะครับ เด็กๆความสูงเท่ากัน ความสูงเท่ากันใช่ไหมความสูงเท่ากัน อืมไม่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  เอาใหม่เขียนใหม่ดีกว่าเอาใหม่ ด้วยความที่ เอ่อ สูงเท่ากัน และฐานเป็นสามเท่าเพราะฉะนั้น พื้นที่ฟ้า ก็น่าจะเป็นสามเท่าของพื้นที่เขียว ถูกปะ ในเมื่อฐานเท่าเออสูงเท่าแต่ฐานเป็นสามเท่านะเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็ต้องเป็นสามเท่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เขียวโจทย์ให้มาห้าพื้นที่ฟ้าก็คือสิบห้า กว่าจะได้เนาะ เพราะฉะนั้นจบละ โจทย์บอกพื้นที่สี่เหลี่ยมครับหนูก็บวกหมด พื้นที่สี่เหลี่ยม เดี๋ยวยกขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ห้าบวกสามบวกเก้าบวกสิบห้า นะครับ เอ่อได้สามสิบสองครับ ตารางหน่วยเขียนหน่วยกำลังสองแล้วกันเอาเป็นว่าข้อนี้มันก็ยากพอตัว มันสอนให้หนูรู้จักมุมมองของเรื่องของ อืมเลขาคณิตอะพี่ป๊อปก็ก็ต้องบอกว่า อาจจะพูดยาวพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าก็ต้องโชว์ถึงความละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อเนี้ยพี่ป๊อปจะบอกว่าคลิปพี่ป๊อปเนี่ยมันมีคนดูตั้งแต่เด็กป ห้า จนถึงม หก เพราะฉะนั้นอะถ้าเด็กม หก ฟังฟังฟัง concept แล้วก็ข้ามไปเลยก็ดูคำตอบ forward มาดูคำตอบแล้วก็จบแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็รบกวนฟังอย่างละเอียดด้วยเอาใหม่อีกรอบนึงสรุปก็คือตอนนี้เขาบอกว่าเนี้ยสามอันเนี้ยเก้าแล้วด้วยความที่สูงมันเท่ากันเพราะฉะนั้นฐานก็ควรจะเป็นสามเท่าฐานเป็นสามเท่าก็เลยได้ฐานชมพูเป็นสามเท่าของฐานส้ม พอฐานชมพูเป็นสามเท่าของฐานส้มแปลว่าฐานฟ้าก็ต้องเป็นสามเท่าของฐานเขียว ดังนั้นพอฐานเป็นสามเท่าพื้นที่ก็ต้องสามเท่าด้วยงั้นอันนี้ห้าอันนี้ก็สิบห้าเพราะนั้นเขาถาม พื้นที่รวมก็บวกหมดจบ ประมาณนี้โอเคนะก็ยากๆนิดนึงนะครับก็ ฝากไว้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันครับเด็กๆสวัสดีครับ